แล้วปลาเราตัวใหญ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็
น้ำมันต้องเยอะค่ะ
ใช้น้ำมันเยอะนิดนึง
จ้ะน้ำมันเรา ร้อนได้ที่เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะเพื่อไม่ให้มันปลาติดกระทะ
ติดกระทะเนาะซึ่งรสชาติของปลาเนี่ยเราจะใช้ความเค็มของน้ำที่เราจะราด
จ้ะ ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเนาะเราก็เลยไม่ต้องมาเคล้าเกลือนะคะ นี่คือไม่ถึง 10% ของตัวปลาเลยนะเนี่ยใหญ่มาก และนี่คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะบ้านนี้นะคะจะติดเตาจะอะไรทุกคนจะมีส่วนร่วมกันหมดเลยนะคะนี่ผู้กำกับเพียบไปหมดเลยเหลืองแดงชมพูนี่คือเป็นทีม support นะคะเนี่ย
กับปลา
โอ้น่ากินมาก
ว้าวนี่สวยเลย
มาเป็นแบบระแนงเลยอะ
ค่ะใช่สวยเลยแหละ
ปลาของเรานะคะตอนนี้แม่บอกโอเคก็คือข้างนอกนี่คือดูกรอบแล้วนะคะคือเราจะไม่ได้ทอดจนแห้งเนาะก็คือเป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน
โอเค อ่ะ นี่อ่ะ ใช่ค่ะ นุ่มในจ้ะ
อุ้ยเนื้อแอ่นเหลืองมาก ปลาค้าวของเรานะคะทอดมาแบบกรอบๆเลยแล้วก็อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้มีการแบบเขากงเขาเกลือปรุงรสใดๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำน้ำราดก็คือเป็นปลาค้าวทอดราดน้ำปลาเนาะ
จ้า นี่จะมา
เครื่องมีแค่น้ำปลาน้ำตาลปี๊บน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเราใส่น้ำเปล่าก่อนนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ
น้ำตาลเรากะแล้วเราก็ชิมเอาเนาะเพราะว่า
จ้ะ
น้ำราดมันก็จะเป็นเค็มๆหวานๆ
จ้าเดี๋ยวเราเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะแล้วค่อยใส่น้ำปลาทีหลัง
ได้ ใช้เป็นพวกน้ำตาลทรายได้ไหมคะหรือว่า
น้ำตาลทรายมันจะหวานแหลมค่ะไม่เหมาะกับทำน้ำปลา
อ๋อ อันนี้มันจะนวลเนียนดูแบบเข้ากันกว่าเนาะ
จ้านี่น้ำตาลมะพร้าวหรือบางที่เขาก็เรียกว่าน้ำตาลปี๊บอะจ้ะแล้วสีก็จะสวยด้วยค่ะ
ค่ะ จ้ะส่วนใหญ่อย่างเวลาทอดราดน้ำปลาก็จะกินคู่กับพวกยำเหมือนยำ
น้ำยำจ้ะค่ะใช่ค่ะ
มะม่วงอะไรแบบนี้เนาะ หรือจะกินเปล่าๆอย่างนี้กับข้าวก็ได้เด็กๆก็ทานได้
นี่พอเราเคี่ยวน้ำตาลให้สีสวยได้ที่อย่างนี้นะคะเราก็กะว่าน้ำปลาสัก2ช้อน
ค่ะ ตาล
น้ำตาลนิดนึง
หนูตักให้ นิ้วเลยประมาณนี้
จ้ะโอเคค่ะ
อึ๊บเราต้องพักให้เย็นก่อนราดไหมคะเพื่อให้ปลาเราใช่ไหม
ต้องพักให้เย็นก่อนจ้ะไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะไหม้แล้วไม่อร่อยค่ะไม่กรอบ
ปลามันจะมาอะไรนะ
ปลามันจะชื้นนะจ๊ะไม่กรอบ
อ๋อบ้านเราเรียกปลาจะไหน
<laughs>
น้ำราดของเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพักให้เย็นแล้วเราก็จะนำมาราดบนปลาค้าวทอดกรอบของเราค่ะ ปลาค้าวทอดราดน้ำปลาเนี่ยนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ หรือว่าจะกินกับน้ำยำมะม่วงอย่างนี้แม่ทำเป็นยำมะม่วงมาให้เนาะหนูชิมเนื้อเขาก่อน เนื้อปลาแน่นอยู่นะ
จ้ะ
คือเนื้อจะหนูว่าเนื้อเขาไม่มันเท่าพวกปลาคัง
ใช่ค่ะ
ไม่มันเท่าปลากดคังอะค่ะ
นุ่มกว่าค่ะ
เนื้อเขาอะด้วยความที่มันสดเนาะเนื้อมันหวาน แล้วพอเจอกับตัวน้ำปลาที่ออกเค็มๆหวานๆนะคะ ก็จะได้แบบนึงอันนี้เด็กกินได้ แต่ถ้าอยากได้ความแซ่บขึ้นมาก็คือกินกับยำมะม่วงแบบนี้ เพราะว่ายำมะม่วงก็จะมีเปรี้ยวมีเผ็ดเพิ่มเข้ามา ปลาค้าวทอดราดน้ำปลานะคะ กินกับยำมะม่วง อร่อยมาก